ยังไงก็มาต่อกันใน part ที่ สาม กันเลย กับประวัติกลุ่มตัวละครในเกม Killing Floor ภาคที่ หนึ่ง ในส่วนของคลิปนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของกลุ่มตัวละคร Postmortem และกลุ่มตัวละคร London Finest กันนะครับสำหรับประวัติโดยรวมของ สอง กลุ่มนี้นะฮะจะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มของประชาชนต่างคนต่างอาชีพในพื้นที่ของเมืองลอนดอน ที่พวกเขานั้นได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับ ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ มาต่อกันที่ตัวละครในกลุ่มของ Postmortem กันบ้างนะครับ กับตัวละครแรกของกลุ่มนี้ Harold Hunt ครับ Harold Hunt เขาเป็นผู้นำวงของวงดนตรีแนวพังใต้ดินประจำเมืองลอนดอนครับ โดยชื่อวงของเขาคือ The Freaking Nazis โดยเป็นวงดนตรีที่จัดแสดงตามผับและตามบาร์ต่างๆ ในพื้นที่ตอนใต้ของเมืองลอนดอนเป็นประจำครับ แต่ถ้าวันไหนที่ตัวของ Harold Hunt นั้นไม่ได้ทำการแสดงดนตรี ตัวของเขามักจะชอบหาที่ระบาย โดยการไปกวนส้นเท้าหาเรื่องผู้คนแถวนั้น หรือไม่ก็กระทำการก่อความวุ่นวายไปทั่ว ในทั้งตัวเมืองของลอนดอนโดยทีเดียวครับ ซึ่งมันก็เป็นนิสัยความเห่อมอยส่วนตัวของ Harold Hunt อยู่แล้วครับ ที่ชอบสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับคนอื่นไปทั่ว จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ถึงขั้นชกต่อยกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีเรื่องถึงขั้นชกต่อยกับคนแถวนั้น แถมหลังจากที่ชกต่อยเสร็จ บางที Harold Hunt เขาก็ขโมยของมีค่า หรือเครื่องประดับจากคนที่มีเรื่องด้วยครับ คือสรุปง่ายๆว่าเขาก็เป็นกุ้ยข้างถนนดีๆนี่เอง แต่แล้วในวันที่เกิดเหตุการณ์หายนะและการแพร่ระบาดที่เกิดจากฝีมือของบริษัทโฮซีน ในที่สุดตัวของ Harold Hunt เขาก็ได้ลิ้มรสความวุ่นวายที่แท้จริงครับ มันเป็นความวุ่นวายที่บวกกับความชิบหายที่ตัวของ Harold Hunt นั้นจะต้องรับมือและจดจำไปตลอดกาลครับ ซึ่งสถานะปัจจุบันของตัว Harold Hunt ยังมีชีวิตอยู่ครับ ตัวละครระดับถัดมา Kerry Fitzpatrick Kerry Fitzpatrick เขาเป็นนักโทษชายที่เรือนจำแห่งหนึ่งในเมืองลอนดอนครับ หลังจากที่มีเรื่องชกต่อยในคุกครั้งล่าสุดที่ตัวของเคอรี่เขาได้ทำร้ายนักโทษชายคนหนึ่งจนสภาพนักโทษรายนั้น อาการสาหัสและสภาพใบหน้าที่เละจนดูไม่ได้ทำให้คนอื่นๆที่อยู่ในคุกไม่กล้าที่จะล้อเลียนเคอรี่ว่าเป็นชื่อของผู้หญิงอีกต่อไป โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้เคอรี่นั้นถูกย้ายไปยังคุกที่มีความเข้มงวดสูงสุดที่บอสมัวของเมืองลอนดอน แต่ในระหว่างที่ตัวของเคอรี่นั้นกำลังโดนผู้คุมพาไปยังห้องขัง มันก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายขึ้นพอดีครับ เมื่อฝูงเซตตัวทดลองกระหายเลือดได้บุกเข้ามาในคุกอย่างรวดเร็ว จากนั้นพวกมันก็ฆ่านักโทษและผู้คุมไปหลายคนเลยครับ รวมถึงผู้คุมของเคอรี่ด้วยในเหตุการณ์นั้น แล้วก็มาถึงข่าวซวยของเคอรี่ครับ ที่เขากำลังโดนตัวทดลองตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาทำร้าย แต่ว่าด้วยความที่เคอรี่นั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ในคุกเป็นเวลานาน บวกกับการที่เขานั้นถูกย้ายคุกเป็นว่าเล่น ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าฝีมือของเคอรี่นั้นเขาโหดแค่ไหน โดยตัวของเขานั้นสามารถฆ่าตัวทดลองตัวนั้นได้อย่างง่ายดายแม้ว่าตัวของเขานั้นจะถูกสวมกุญแจมืออยู่ และในเมื่อโอกาสแหกคุกมาถึงแล้ว เขาได้รีบขโมยกุญแจมือจากผู้คุมที่ได้ตายไปแล้ว เอามาไขให้กับตัวเอง ณวิธีนั้นตัวของเคอรี่เขาคิดว่าตัวเขานั้นโชคดีมากๆที่ในที่สุดเขาก็จะได้ออกจากคุกสักที หลังจากที่ตัวของเขานั้นอยู่แต่ในคุกที่โหดร้ายเกือบชั่วชีวิต แต่ตัวเขากลับต้องคิดผิดอย่างมหันต์ครับ เพราะเมื่อเขาได้มองไปที่โลกภายนอกในตอนนี้แล้ว มันคือขุมนรกเดินดินที่มันเทียบไม่ได้กับตอนที่ตัวของเขานั้นอยู่ในคุกเลยครับ และอันนี้ผมก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะฮะคุกบอสมัวที่ผมกล่าวถึงนะครับมันเป็นคุกที่มีอยู่จริงในเมืองลอนดอนและเป็นคุกที่มีความปลอดภัยสูงเอามากๆเลยแต่เอาจริงๆแล้วนะครับผมจะเรียกว่าคุกมันก็ไม่เชิงเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับมันเป็นโรงพยาบาลจิตเวชสำหรับบำบัดผู้ป่วยนักโทษคดีร้ายแรงหรือผู้อาชญากรที่ป่วยทางจิตเกินกว่าที่โรงพยาบาลจิตเวชทั่วไปจะรักษาได้โดยสิ่งที่ผมจะบอกก็คืออย่างแรกนะฮะคือเรียกได้ว่าตัวของเคอรี่นั้นเขาเป็นนักโทษที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเมืองลอนดอนเลยก็ว่าได้ครับเพราะจากประวัติที่ตัวของเขานั้นอยู่ในคุกมาโดยตลอดโดยที่ผู้คุมไม่มีการลดโทษหรือว่าได้ประกันตัวเคอรี่ออกมาเลยครับและบวกกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เจ้าตัวเคอรี่นั้นได้ทำลายเพื่อนร่วมคุกจนคนที่อยู่ในคุกนั้นถึงกับต้องผวาก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าทำไมเคอรี่นั้นถึงถูกส่งมายังคุกบอสมัวที่มีความปลอดภัยสูงสุดในเมืองลอนดอนเพราะดูพี่แกคงก่อวีรกรรมในคุกไว้เยอะนะฮะ และอย่างที่สองที่ผมบอกว่าบอสมัวเป็นคุกที่มีความปลอดภัยสูงสุดแต่มันก็ยังเอาพวกเซตไม่อยู่นะฮะแถมมันยังบุกเข้ามาได้แบบง่ายๆเลยแบบนี้คือไม่ต้องนึกสภาพสถานที่อื่นๆในเมืองลอนดอนนะฮะว่าเป็นเช่นไรเพราะขนาดคุกที่มีความปลอดภัยสูงสุดยังเอาไม่อยู่สถานที่อื่นๆอย่างค่ายทหารเขตกักกันหรือศูนย์อพยพก็คงไม่น่าจะเหลือเช่นกันนะฮะ ซึ่งสถานะปัจจุบันของเคอรี่ฟิสแพทริกยังมีชีวิตอยู่ครับ ลำดับถัดมาอัลเฟรดแอนเดอร์สันอัลเฟรดแอนเดอร์สันนั้นเขาเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลในแผนกห้องฉุกเฉินแห่งหนึ่งในเมืองลอนดอนครับโดยตัวของเขานั้นทำงานอยู่กะดึกเป็นประจำและในตอนนี้เขาก็ทราบข่าวแล้วว่าทั้งเมืองเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดกระหายเลือดกินคนซึ่งมันก็เป็นจังหวะและเวลาที่พอดีมากๆที่ตัวของแอนเดอร์สันนั้นเขาได้เตรียมอุปกรณ์ขน supply และตุนเอาไว้ให้มากที่สุดและด้วยนิสัยความเพียบพร้อมและเป็นคนที่มีความรู้มากๆของตัวแอนเดอร์สันเองทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในทีมเลยในกลุ่มผู้รอดชีวิต ซึ่งสถานะปัจจุบันของอัลเฟรดแอนเดอร์สันยังมีชีวิตอยู่ครับ ลำดับถัดมาไคเจงกินไคเจงกินเขาเป็นพลโดดร่มตัวตึงของรัฐบาลอังกฤษครับและตัวของเขานั้นมักจะถูกส่งไปยังทำภารกิจที่สำคัญสำคัญในเมืองลอนดอนแต่ถ้าวันไหนที่ตัวของเขานั้นไม่มีภารกิจหรือเป็นวันที่ว่างๆสุดสัปดาห์ตัวของไคเจงกินเขามักจะสิงอยู่ในผับที่มีชื่อว่า Aldershot จนมีถึงขั้นเมาแล้วก็ไปหาเรื่องกับคนอื่นด้วยครับแต่ต่อให้ตัวของเขานั้นจะเมาแค่ไหนก็ตามเมื่อมีคำสั่งจากรัฐบาลอังกฤษที่ว่ามีการแพร่ระบาดและพบสิ่งรุกรานตัวเขาและคนในหน่วยของเขาก็พร้อมปฏิบัติการในทุกเมื่อซึ่งในรอบนี้นะฮะตัวเขาและคนในหน่วยของเขาถูกส่งไปยังพื้นที่ที่ลอนดอนโดยการโดดร่มพาราชูลงในพื้นที่ลอนดอนท่ามกลางฝูงตัวสเค้กครับแต่ตัวของไคเจงกินและคนในหน่วยก็หาเกรงกลัวใดๆไม่เพราะว่าเขารวมถึงคนในทีมก็พร้อมใส่เดี่ยวได้ทุกเมื่ออยู่แล้วซึ่งสถานะปัจจุบันของไคเจงกิน ยังมีชีวิตอยู่ครับ ต่อมาจะเป็นตัวละครในกลุ่ม London Finest กันนะครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ริชาร์ดวิงกินบุคคลต้นกำเนิดคุกกี้กล่องแดงชื่อดัง <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะ ก็ประวัติของกัปตันริชาร์ดวิกินเขาเป็น baronet คนที่ ห้า ของวอลเบอรี่หรือก็คือทหารรักษาพระองค์ ประจำตำแหน่งของกัปตันหน่วย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ โดยตัวของริชาร์ดเขาเป็นคนที่มีการศึกษามากๆครับ เขาเคยเรียนจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยอีลัน University ต่อด้วยปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่โด่งดังมากๆลำดับต้นๆของยุโรปเลย และสุดท้ายเขาก็เลือกเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกที่แซนฮอสจนในปัจจุบันเขาก็ได้อยู่ในหน่วยกองทัพ Brigade of Guard หรือทหารรักษาพระองค์นั่นเอง แต่แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่เขากำลังทำหน้าที่รักษาการในค่ายได้ไม่นานจู่ๆป้อมปราการในค่ายก็โดนบุกและโดนลอบทำลาย โดยฝีมือของพวกฝูงตัวประหลาดกระหายเลือด ซึ่งในระหว่างที่ตัวของริชาร์ดนั้นกำลังต่อกรกับพวกฝูงเซตกระหายเลือด เขาก็ได้ค้นพบตัวเองว่าการสังหารสัตว์ประหลาดพวกนี้ มันก็เหมือนกับการเล่นกีฬา หรืองานอดิเรกอีกแบบหนึ่งที่ตัวของเขานั้นโคตรจะ enjoy กับมันเลยครับ หรือพูดง่ายก็คือริชาร์ดเขาก็สนุกกับการฆ่าพวกตัวทดลองพวกนี้นั่นแหละครับ ซึ่งสถานะปัจจุบันของตัวริชาร์ดวิกกินยังมีชีวิตอยู่ครับ ลำดับถัดมา Chopper Harris Chopper Harris เขาเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลครับ โดยตัวของเขานั้นเคยไปสนามฟุตบอลทั่วทั้งทวีปยุโรปมาแล้ว และไปเป็นประจำเลยครับ คือถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเป็นแฟนตัวยงของหงส์แดงแล้ว เจอเขาคนนี้ก็สู้เขาไม่ได้เลยครับ เพราะทุกครั้งที่ตัวของเขานั้นไปที่สนามฟุตบอล เขามักจะมีเรื่องชกต่อยกับแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเป็นประจำเลยครับ คือด้วยความที่ตัวของเขานั้นเป็นคนที่เลือดร้อน ประกอบกับความอินในสนามฟุตบอลจัด ไม่ว่าจะไปสนามไหนพี่แกก็ใส่เดี่ยวหมด จนถึงขนาดที่ว่ามีตำรวจที่เข้ามาคุมสถานการณ์ ยังเอาเขาไม่ลงเลยครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ คือไอ้เจ้า Chopper นี่คือไปป่วนทุกสนามบอลเลยครับ ได้ตั้งแต่สกอตแลนด์ยันตุรกี จนทำให้ตัวของเขานั้นได้เป็นที่จดจำของแฟนบอลหลายๆคน แต่ไม่ได้จดจำในทางที่ดีนะส่วนใหญ่จะจดจำให้ไอ้หมอนี่มันเข้าสังเตสักทีหนึ่งไปสนามไหนก็มีแต่เรื่อง แต่แล้วความเลือดร้อนของเขานั้น ก็กลายเป็นส่วนที่ดีที่สุดในสถานการณ์ณตอนนี้เลย ก็คือในตอนที่โลกเต็มไปด้วยฝูงตัวทดลองกระหายเลือด คราวนี้ตัวของเขานั้นก็ได้รับอนุญาตให้เขาใช้ปืนและก็ความเลือดร้อนได้อย่างเต็มที่เลยครับ ซึ่งสถานะปัจจุบันของ Chopper Harris ยังมีชีวิตอยู่ครับ ลำดับถัดมาคี
Of reporting.
ขำๆนะฮะเขาคนนี้มีชื่อว่า Kevo the Chav โดยประวัติของตัว Kevo the Chav นั้นเป็นขาโจในเมืองลอนดอนครับ โดยตัวเขานั้นเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวแรปเอกเป็นประจำ พร้อมกับจิบเบียร์กระป๋องราคาถูกๆ ชิวๆไปเรื่อย แต่ว่าตัวของ Kevo the Chav นั้นเขาเป็นคนที่ชอบก่อวีรกรรมไปเรื่อยครับ โดยเฉพาะในทุกบ่ายวันเสาร์ ซึ่งในทุกบ่ายของวันเสาร์นะฮะ คือตัวคีโวเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ชอบเล่นพิเรนทร์โดยการไปขโมยของตามร้านค้าเล็กๆต่างๆ หรือไม่ก็แอบจิกของในร้านสะดวกซื้อ โดยที่ไม่มีใครจับได้ จนมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ที่ตัวของคีโวนั้นเขากำลังแอบขโมยของอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เขาก็ต้องตกใจครับ เมื่อทุกคนในพื้นที่ถนนของคอยดอน ที่เรียกได้ว่าเหมือนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกับอะไรบางอย่าง จนในวินาทีนั้นเขาก็รู้ตัวครับ ว่าเขาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กับพวกฝูงเซตกระหายเลือด และตัวของเขานั้นต้องฝ่ามันไปให้ได้ โดยมีเครื่องรางที่เขาใส่อยู่เป็นสิ่งเตือนใจครับ แต่ว่าเครื่องรางมันก็ดูแปลกๆนะเออ ซึ่งสถานะปัจจุบันของ Kevo the Chav ยังมีชีวิตอยู่ครับ ตัวละครลำดับถัดมาหลวงพ่ออัลเบิร์ต โดยประวัติของหลวงพ่ออัลเบิร์ตนั้นเขาเป็นบาทหลวงในพื้นที่ลอนดอนมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หายนะขึ้น ซึ่งตัวของบาทหลวงอัลเบิร์ตนั้นเขาก็เคยดูหนังแนวสยองขวัญหลายเรื่องมากๆ รวมถึงหนังแนวจำพวกเชื้อไวรัสซอมบี้แพร่ระบาด ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนะฮะ ไม่ใช่เพราะว่าตัวของบาทหลวงเป็นคนที่ชอบดูหนังอะไรมากมาย แต่เป็นเพราะว่าตัวของบาทหลวงเขาเคยไปสอนเด็กๆในศูนย์เยาวชน ซึ่งพอถึงช่วงพักเบรกก็พากันนั่งดูหนังแนวสยองขวัญกับเด็กๆเป็นประจำครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หลวงพ่ออัลเบิร์ตนั้นเขาดูหนังสยองขวัญแทบจะทุกเรื่องนั่นเอง ซึ่งบางฉากในหนังมันก็ได้ติดตาบาทหลวงอยู่บ้างครับ แต่บาทหลวงก็คิดว่าเหตุการณ์แบบในหนังมันก็คงไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตจริงหรอก เพราะมันก็เป็นแค่หนัง แต่บาทหลวงก็ต้องคิดผิดครับ เมื่อเหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นเหมือนในหนังแล้วจริงๆ ที่มันไม่ใช่ตัวซอมบี้หรือศพเดินได้ แต่มันเป็นพวกตัวทดลองโคลนนิ่งที่มันกระหายเลือดเอามากๆ ถึงคราวนี้ครับ ต่อให้เขาจะเป็นบาทหลวงที่รักษาศีลเป็นประจำ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องมาใช้ทักษะการเอาชีวิตรอด เหมือนกับในหนังที่บาทหลวงเคยดูแล้วล่ะครับ ซึ่งสถานะปัจจุบันของหลวงพ่อหรือบาทหลวงอัลเบิร์ตยังมีชีวิตอยู่ครับ และยังเป็นตัวละครหลักในเกม Killing Floor ภาค สอง อีกด้วย โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับกลุ่มตัวละคร Postmortem และกลุ่ม London Finest นะฮะ อาจจะเป็นกลุ่มตัวละครที่ไม่ได้เป็น signature หรือว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นมากในเกม Killing Floor เท่าไหร่ แต่อย่างน้อยนะฮะก็จะมีหลวงพ่ออัลเบิร์ตนะที่ยังดูโดดเด่นอยู่นะเพราะว่าเป็นเป็นตัวละครหลักภาคสองด้วยนะฮะแต่ยังไงนะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบคนไหนในกลุ่มตัวละครสองกลุ่มนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะฮะและใน part หน้านะฮะจะเป็นกลุ่มตัวละคร steampunk ทั้งสองกลุ่มเลยนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน part ที่สี่ครับ